วันนี้เราอยู่กันที่ byd เพชรบุรีที่สาขาชะอำนะคะ
Welcome to byd ค่ะ ตรงนี้จะเป็นมุมที่ให้เราได้บันเทิงเริงใจกับของกินเล่นนะคะ มันต้องรอนานไงคะทุกคน ก็ต้องมีให้เรานิดนึง ซึ่งมันก็ดีแหละ เออ ตู้กงตู้กดใดๆ แล้วก็สรรพสิ่งในตู้นี้นะคะ ถ้ารอนานเกินไปเบื่อแล้วทำไงเล่นเกมค่ะ เล่นเกม พก MacBook Notebook มาเล่นเกมกันถึงสองคนนะคะ แต่ว่าอันนี้ Rasorn ก็ทำงานนิดนึง เบื่อแล้วเล่นเกมก็เบื่อ แล้วก็มาดูรถค่ะ มาเติมฟืนเติมไฟเติมฝันให้กับชีวิตค่ะ เพราะว่ามีหนี้ชีวิตนี้จึงขับเคลื่อนค่ะทุกคน แล้วแต่ละคันที่คือไปดูมาล้านอัพทั้งนั้น เอออ่ะก็ทำงานกันไปนะทุกคน เออสปงสปอนเข้าได้นะคะ รีวงรีวิวอะไรอย่างงี้ เข้ามาได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญงานตัดต่อก็รับนะทุกคนสำหรับใครที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์สายเบื่อเบื่อนะสายเหนื่อยๆสายไม่มีเวลา สามารถให้ทีมงาน Rasorn เนี่ยตัดต่อคลิปให้ได้นะคะ และนี่คือการนำรถ byd ของเราเข้ามาเช็คระยะ จากการมาทำคลิปรีวิวในวันนั้นสู่การเป็นลูกค้าในวันนี้ดูแลดีเสมอมา
เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถล้างให้เรียบร้อยแล้วด้วย เดี๋ยวเราไปรับรถของเรากันค่ะ เสร็จแบบว่าเสร็จนะคะ สี่หมื่น โล สี่หมื่น โลในระยะเวลา หนึ่ง ปีกับน้อง byd Dolphin ของเรานะคะ
หน้านี้ฤดูฝนดูแลรถกันดีๆนะคะ